อ้าวออมค่ะวันนี้มาทำอะไรในสวนคะ
วันนี้ มาร่วมกิจกรรมค่ะ แล้วก็มาจัดเขาเรียกว่าอะไรจัดสวนในขวดแก้วค่ะ
ค่ะเป็นไงบ้างคะเมื่อกี้โชว์ฝีมือจัดสวนในขวดแก้ว
<laughs> ครั้งแรกเลยค่ะ <laughs> ก็เหมือนมาร่วมเวิร์กช็อปค่ะ ก็มีคุณครูเขาก็คอยสอนว่าเออทำยังไงเวลาเราจัดสวน ซึ่งออมคิดว่าเออมันก็ดีน่ารักดีแล้วเราก็ใกล้ปีใหม่แล้วเราก็สามารถเอาไปเป็นของขวัญได้
จะไปลงมือจัดเป็นสวนใหญ่ที่บ้านเองเลยไหมคะ
กำลังคิดว่าเดี๋ยวจะไปลองทำให้มันใหญ่กว่านี้เพราะว่าอันนี้ยังแบบลองทำแล้วมันจะเป็นขวดเล็ก ๆ เลยค่ะ
ปกติเป็นคนปลูกต้นไม้อะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
ก็ชอบนะคะ แต่ว่าก็จะเป็นแนวแบบปลูกในกระถางอะไรอย่างเงี้ยแบบกระบองเพชรอะไรอย่างเงี้ยที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
เชิญชวนแบบว่าให้บ้านเรามีแบบปลูกต้นไม้กันเยอะๆหน่อย
ค่ะก็ขอเชิญชวนค่ะให้ทุกๆคนเนี่ยมาปลูกต้นไม้กันเยอะๆจะเป็นต้นเล็กต้นใหญ่หรืออะไรก็ได้แต่ว่าออมคิดว่าถ้าเกิดในบ้านมีต้นไม้มีสีเขียวๆอยู่เนี่ยมันก็จะได้เพิ่มออกซิเจนด้วยแล้วก็จะได้ร่มรื่นด้วยค่ะ
ถามถึงข่าวเลยแล้วกันค่ะกับพี่ก๊อฟล่าสุด
อ๋อ ค่ะ
มีข่าวว่าเราเป็นมือที่สาม
บอกว่าเราเป็นมือที่สาม
อ๋อ <laughs> ไม่ใช่เลยตลกมากเลยเรื่องนี้คือก็ไม่มีอะไรค่ะไม่ได้เกี่ยวกับออมเลยก็คือเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ของเขาสองคนอะไรอย่างนี้มากกว่าแต่ว่าอาจจะมีประเด็นมาถึงเราอาจจะเป็นเพราะว่าเล่นหนังด้วยกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลายคนมองว่ามันสนิทเกินไปในกองหนังอะไรอย่างเงี้ย
อย่างละคน
<laughs> ก็สนิทค่ะเพราะว่าเหมือนรุ่นเดียวกันด้วยแล้วก็เหมือนก๊อฟเขาเป็นคนแบบน่ารักอ่ะเหมือนเข้ากันได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเพื่อนเพื่อนคนหนึ่งค่ะ
กับเคที่ส่วนตัวเราก็รู้จัก
เคยเจอค่ะเคยเจอครั้งสองครั้งบางทีเขาก็มาเยี่ยมกองตอนที่ถ่ายคือเขาน่ารักมากเลยนะคือออมอะชอบเขามากเลยตอนนั้นออมก็ตกใจคือเขามาเจอออมเขาก็แบบคว้ามาหอมแก้ม <laughs> ออมก็แบบเฮ้ยแฟนเธอน่ารักอ่ะตอนนั้น
อ่า
เราได้คุยเรื่องนี้กับก๊อฟบ้างไหมคะพอมีข่าวไปแบบนี้
คือตอนแรกก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนี้ค่ะพอมีข่าวก็เลยถามอะไรอย่างงี้บ้างถามความรู้สึกบ้างแบบเพื่อนกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็มีเขาก็มีแชร์ให้ฟังบ้าง
ออมกลัวเคที่เข้าใจผิดไหม
ไม่ได้กลัวค่ะเพราะว่าคือจริงๆมันเป็นเรื่องของเขาสองคนนะคะคือเขาก็จะรู้เหตุผลของเขากันอยู่แล้วอะค่ะ
พี่ก๊อฟมีมาแบบว่าปรับทุกข์ให้ฟังบ้างไหมว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรมีมาคุยกับเรา
ตอนนี้
อืม ก็มีบ้างมีบ้างค่ะ
ตอนนี้เหมือนกลายเป็นว่าทั้งพี่ทั้งน้องเนี้ยซีเรียสไหมคะ
<laughs>
เราเป็นข่าวหมด
ก็ไม่ซีเรียสหรอกค่ะก็เหมือนกับว่าเราร่วมงานกับเขาแล้วเราก็ใกล้ชิดกับเขามันก็อาจจะมีประเด็นบ้างอะไรเงี้ย
อันนี้แฟนๆมีพูดถึงกระแสนี้บ้างหรือยังคะกับตัวออม
ส่วนใหญ่จะให้กำลังใจมากกว่าว่าแบบว่าเอ้ยคือข่าวมันแนวแนวเดียวกันอะ <laughs> แนวเดียวกันอะไรเงี้ยเขาก็จะให้กำลังใจว่าแบบว่าเอ้ยไม่ต้องคิดมากนะอะไรเงี้ยค่ะ
นอยไหมออมโดน
จริงๆมันมีผล กระทบกับงานเราบ้างไหมคะอย่างทางจีนอะไรอย่างงี้เพราะเขาเองก็มีแฟนคลับไทยด้วยอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงเรื่องกอล์ฟใช่ไหมคะเรื่องข่าวใช่ไหมคะ
เรื่องข่าวเราแบบใช่
ไม่ได้มีผลกับที่ทางจีนเลยอะค่ะส่วนใหญ่ก็ เขาก็ให้กำลังใจมากกว่าด้วยค่ะ
อย่างเอเจนซี่อะไรก็ยังจ้างงานเราเหมือนเดิม
จ้างงานเราเหมือนเดิมค่ะแต่ว่ายังไม่มีเวลาค่ะ
คิดว่าภาพลักษณ์เรามันจะ drop ลงไหมคะพอมีเรื่องแบบนี้เข้ามา
<laughs> อืมไม่นะคะก็จริงๆก็เป็นเรื่องปกติอะค่ะที่อาจจะมีกระทบเราได้ ในเรื่องความสัมพันธ์อะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวเวลาผ่านไปก็จะเป็นเครื่องพิสูจน์เองว่า เราก็เป็นเพื่อนกันปกติค่ะ
นอยไหมออมโดนมือที่สามอะไรอย่างเงี้ย
คือ ก็ แรกๆมีบ้างถ้าอ่านแบบคอมเมนต์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ ทำความเข้าใจแล้วก็ไม่มีอะไรละค่ะ
อย่างนี้เรา
จะต้องห่างกับออจะต้องห่างกับกอล์ฟไหมคะเพราะว่าโดนมองแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออกับก๊อฟไหม หรือว่าต้องแบบสนิทเหมือนเดิมความสัมพันธ์เหมือนเดิม
อ๋อค่ะเหมือนเดิมเลยค่ะ <laughs> ล่าสุดยังเพิ่งเจอกันอยู่เลยนางยังโพสต์ลงไอจีอยู่เลยก็แบบอ่านแล้วแบบตลกขำกากเลย <laughs> ก๊อฟอะคะ
ช่วงนี้เขา hurt หรือเปล่าคะ
ก็มีบ้างค่ะคือเพราะว่าก็เขาก็ sensitive เนาะเพราะเขาก็เพิ่งแบบว่าเลิกกันอะไรเงี้ยก็แต่ว่าคือเขาด้วยความที่เขาเป็นคนแบบ alert อะเขาพยายามทำตัวให้แบบว่าสนุกสนานอะไรเงี้ยค่ะ
ให้กำลังใจยังไงบ้าง
จริงๆไม่ค่อยเจอกัน <laughs> เรายังไม่ได้พูดอะไรกับเขาเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ
เหมือนกอล์ฟก็ลงไอจีว่าแบบเออเราไม่ใช่มือที่สามแก้ข่าวให้เรา
แต่
เออเลยแบบเซอร์ไพรส์มากเลยอ่ะก็วันนั้นไปเจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ถ่ายเอ้ยไม่ได้เจอกันนานถ่ายรูปหน่อยแล้วแบบนางก็ลงแล้วนางก็แบบว่าพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยก็เลยเฮ้ยนายแมนว่ะปกป้องเราด้วย
แต่จากข่าวที่เกิดขึ้นยังไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรแรงๆจากแฟนคลับที่ feedback ไม่ดีใช่ไหมคะ
เออของเราใช่ไหมคะของเราไม่มีเลยค่ะแฟนคลับออมทุกคนน่ารักแล้วก็แบบ ให้กำลังใจปกป้องเราคือส่วนใหญ่ถ้าเกิด มีใครที่มาว่าเราแฟนคลับเราก็จะช่วยอธิบายให้ฟังว่าเป็นยังไงแล้วก็อย่าใช้คำพูดรุนแรงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างแฟนคลับก๊อปไหมอย่างเงี้ย
แฟนคลับก๊อฟไหมคะคือตอนนี้ออมแยกไม่ออกไปหมดแล้ว <laughs> ใครเป็นแฟนคลับใครอะไรอย่างเงี้ย แฟนคลับก๊อฟไหมก็ไม่ค่อยมีไม่ดีนะแบบว่าทุกคนก็พูดจาดีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ